ทุกคนค่ะช่วงนี้นะคะแม่แพรวเนี่ยหัวใจเริ่มฟูแล้วก็ว่าได้นะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยค่ะเห็นแม่แพรวเริ่มยิ้มเริ่มแฮปปี้มีความสุขค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีผลงานใหม่ๆให้แฟนคลับได้ลุ้นได้ติดตามกันเยอะมากๆเลยค่ะล่าสุดนะคะทางแม่แพรวเนี่ยค่ะได้มีการจัดตรีมนะคะที่บ้านพัทยานะคะก็คือเป็นตรีมคริสต์มาสนะคะหรือว่าปีใหม่นั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้าไปพักบ้านพักที่พัทยานะคะคุณผู้ชมค่ะบอกได้คำเดียวว่าปลื้มแน่นอนนะคะตอนนี้นะคะถ้าใครอยากเข้าไปพักหรือว่าสอบถามวันเวลาว่างนะคะสามารถติดต่อไปทางเพจแม่แพรวได้เลยนะคะหรือว่ามีเบอร์ติดต่ออยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถเข้าไปดูได้นะคะแม่แพรวเนี่ยค่ะก็ออกมาโพสต์ติดต่อกันหลายโพสต์มากๆเลยนะคะซึ่งก็มีโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะที่แม่แพรวเนี่ยค่ะบอกว่าเรื่องร้ายๆที่เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไปจงมีความสุขในแบบของตัวเองนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็เป็นโพสต์นะคะของคุณแม่แพรวพราวเนาะนี่แหละค่ะก็เป็นโพสต์จากทางคุณแม่แพรวพราวนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องร้ายๆที่เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไปนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้แฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมใช่แล้วนะคะเรื่องร้ายๆที่มันผ่านมาอะไรก็ตามแต่ถือว่ามันเป็นอดีตไปแล้วสิ่งดีๆก็จะเข้ามาเองตามหลังนะคะคุณผู้ชมคะถึงคนเราเนี่ยค่ะมันมีอดีตกันทุกคนนะคะไม่มีใครไม่มีอดีตนะคะแต่อดีตล้วนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะแค่ทำทุกวันให้มันดีก็พอครั้งหนึ่งเราอาจจะเคยผิดพลาดเราอาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดค่ะคุณผู้ชมคะแต่ว่าพอถึงระยะเวลาณจุดจุดนี้แล้วนะคะไม่มีอะไรที่เราสามารถย้อนกลับขึ้นไปแก้ไขอดีตได้แล้วค่ะเราควรจะโฟกัสที่ปัจจุบันทำปัจจุบันให้มันดีก็พอนะคะคุณผู้ชมอันนี้คือดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับตัวของเราเองนะคะคุณผู้ชมคะที่สำคัญแม่แพรวช่วงนี้เนี่ยหัวใจฟูกันเลยทีเดียวก็ว่าได้นะคะทั้งเรื่องงานเรื่องเงินนะคะแล้วก็เรื่องครอบครัวนะคะคุณผู้ชมคะก็คือใจเนี่ยก็คือมันฟูไปหมดแล้วเลยค่ะแฮปปี้กับทุกๆอย่างนะคะตอนนี้นะคะทางบอสบิ๊กกับแม่แพรวเองเนี่ยก็เหมือนว่าพูดคุยกันปกตินะคะเหมือนแบบเพื่อนร่วมงานกันหรือว่าเป็นครอบครัวที่แบบว่าแค่แยกออกมาอยู่คนละฝั่งอะไรประมาณนี้เนาะแต่ในใจลึกๆแล้วเนี่ยเขามีความเป็นพ่อเป็นแม่กันสูงมากๆเลยนะคะทางแม่แพรวเองเนี่ยก็ไม่มีอะไรติดใจแล้วบอสบิ๊กก็ไม่มีอะไรติดใจแล้วคุยกันได้ปกตินะคะคุณผู้ชมค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วแหละค่ะพอครั้งนี้นะคะแม่แพรวได้ออกมาโพสต์นะคะเมื่อเวลาผ่านไปจงมีความสุขในรูปแบบของตัวเองเนี่ยค่ะทำเอาแฟนคลับเนี่ยค่ะมาคอมเมนต์เยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะรวมถึง ทางคุณซันนะคะคุณซันวงศธรนะคะคุณผู้ชมขาได้มาคอมเมนต์ด้วยนะคะอันนี้คือเป็นคนที่ร่วมงานกับคุณแม่แพรวเนี่ยเป็นอีกคนนึงเลยก็ว่าได้ที่เริ่มมาร่วมงานกันโดยแบบ เต็มที่หรือว่าร่วมงานกันแบบยาวๆเลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าทำซีรีส์ร่วมกันแล้วเนาะล่าสุดนี้นะคะ เอส พี The Series หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณนี้คุณผู้ชมอย่าลืมไปติดตามกันนะคะอันนี้คือปล่อยซีรีส์เรื่องแรกไปแล้วเป็นซีรีส์เรื่องสั้นนะคะ สามถึงห้า นาทีทุกคนสามารถเข้าไปดูได้นะคะคิดแต่ไม่ถึงอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นซีรีส์ที่แม่แพรวเนี่ยแสดงเป็นครั้งแรกนะคะแล้วก็ในอีกมุมนึงของแม่แพรวที่หลายคนไม่เคยเห็นนะคะจินเองก็ยังแปลกตาอยู่ค่ะแต่ว่าดูแล้วแฮปปี้มีความสุขนะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถไปติดตามแล้วก็ไปดูกันได้ค่ะ เอส พี The Series นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะทางคุณซันวงศธรนะคะได้คอมเมนต์ด้วยค่ะบอกว่า take care และเป็นกำลังใจเคียงข้างครับนี่แหละค่ะขอบพระคุณนะคะพระเอกโอ้โหทำเอาแฟนคลับนี่ใจฟูแล้วก็เข้ามาจิ้นกันเยอะมากๆเลยนะคะครั้งนี้นะคะถือว่าเราจะได้เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้กันนานอยู่ค่ะเพราะว่าแม่แพรวเนี่ยทำงานร่วมกันนะคะกับทางพระเอกซันวงศธรนะคะพระเอกลิเกคนนี้ก็เคยรับเชิญแม่แพรวไปขึ้นเวทีด้วยเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขาก็เหมือนว่าจะทำงานถูกปากถูกคอกันเนาะก็เลยแบบมีการทำงานร่วมกันแบบยาวๆค่ะคุณผู้ชมขาแล้วอีกอย่างเนี่ยค่ะแฟนคลับก็ต่างมาให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะเจอดราม่าอะไรหนักสักแค่ไหนค่ะแต่ก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้และจงแข็งแกร่งต่อไปนะคะลูกสาวฟ้ามีตาจะรักแล้วก็เป็นกำลังใจให้หนูไปตลอดนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะคะจากแฟนคลับค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยมากค่ะแม่เห็นแม่ยิ้มสดใสชีวิตมีความสุข เอฟ ซี ก็มีความสุขด้วยค่ะ จากที่ติดตามบอสแพรวมานาน นางสวยแล้วก็สดใสขึ้นแล้วก็ดูดูสบายตามากนางโพสแต่แนวสวยๆงามๆแบบนี้ เอฟ ซี ก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นเรื่อยๆค่ะ รอยยิ้มสวยสดใสต้อนรับสิ่งที่ดีมีความสุขกับลูกครอบครัวนาริตะเสียเกียวกำลังใจนะคะนี่ก็คือเป็นความคิดเห็นจากแฟนคลับคร่าวๆแล้วก็คอมเมนต์จากแฟนคลับนี่เยอะมากๆรวมๆแล้วเนี่ยก็คือมาให้กำลังใจซะส่วนมากค่ะแล้วก็เรื่องร้ายๆเรื่องอดีตที่ผ่านมาก็ให้อภัยกันไปนะคะคุณผู้ชมค่ะโฟกัสที่ปัจจุบันตอนนี้แม่แพรวก็ถือว่าแฮปปี้ที่สุดแล้วค่ะอยากให้ทุกคนนะคะลืมเรื่องอดีตไปเนาะคนเราต่างก็เคยทำผิดพลาดกันทั้งนั้นเลยค่ะแต่มันไม่สามารถกลับคืนไปแก้ไขได้แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็ให้อภัยแล้วก็ให้กำลังใจกันไปดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วขออัปเดตคิวงานค่ะสำหรับคุณแม่แพรวพราวกันสักเล็กน้อยนะคะสำหรับในคืนวันที่หกนะคะคุณผู้ชมค่ะพบกับทีมงานแพรวพราวที่ถนนคนเดินตลาดตะเข้นะคะถนนตำรุคลองเกล้าบางพีนะคะจังหวัดสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมค่ะ อาจจะมีน้องนาริตะไปขึ้นด้วยก็ได้นะคะงั้นทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามแล้วกันสำหรับใครที่อยู่ระแวกใกล้เคียงนะคะหรือชาวสมุทรปราการค่ะคุณผู้ชมค่ะไปติดตามได้นะคะสำหรับแพรวพราวแสงทองเต็มวงค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็มีคิวงานอัปเดตล่าสุดนะคะจากทางคุณแม่แพรวพราวเนาะค่ะวันที่ สิบแปด ธันวาคมบอสรับเชิญนะคะเวทีเพชรลำเพลินค่ะอยู่ที่โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามค่ะส่วนวันที่ ยี่สิบนะคะงานสมโภชนะคะหนึ่งเก้าหนึ่งปีพระภักดีเดชาท้าวอุเทนนะคะอำเภอประจันตคามนะคะอำเภอ จังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองค่ะอันนี้เป็นคิวงานอัปเดตล่าสุดนะคะจากทางคุณแม่แพรวพราวน่าจะเป็นการเพิ่มคิวเข้ามานะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับทีมงานแพรวพราวแสงทองค่ะวันพรุ่งนี้ก็หยุดในวันที่หกก็อยู่ที่สมุทรปราการนะคะอย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจกันเยอะๆแล้วกันค่ะ อีกอย่างเนี่ยค่ะก่อนหน้านี้นะคะแม่แพรวนะคะก็ยังทิ้งโพสต์อีกโพสต์หนึ่งไว้นะคะที่เป็นโพสต์ติดต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมที่มีแคปชั่นบอกว่าแล้ววันหนึ่งแผลนั้นจะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกต่อไปแล้วอ่ะ นี่แหละค่ะทำให้แฟนคลับเนี่ยหลุดโฟกัสไม่ได้เลยนะคะสำหรับแคปชั่นนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะใช่แล้วนะคะสำหรับสิ่งที่เราเลือกสำหรับอดีตหรือแผลต่างๆที่ผ่านมาถ้ามันแก้ไขไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็มีแต่ทำให้มันดีขึ้นสวยงามขึ้นค่ะคุณผู้ชมค่ะ แล้วไม่ว่าจะเกิดบาดแผลประสบการณ์อะไรต่างๆนานามันจะทำให้เราเก่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าเราผ่านมาแล้วเราก็ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะทุกคนต่างก็รู้สึกเองค่ะแล้วก็ต่างเป็นบทเรียนนะคะให้รู้ให้เห็นนะคะว่าอะไรเราเคยทำแล้วมันผิดพลาดอะไรเคยทำแล้วมันดีนะคะทุกคนล้วนมีประสบการณ์ล้วนมีล้วนมีอดีตกันทั้งนั้นนะคะคุณผู้ชมขาแล้วอะไรที่ทำให้เราเจ็บรู้สึกไม่ดีแล้ววันหนึ่งมันก็ผ่านไปวันหนึ่งมันก็หายไปแล้วมันก็จะดีขึ้นตามลำดับนั่นเองค่ะแผลนั้นก็จะไม่ทำให้เราเจ็บอีกแล้วนะคะอย่างที่แม่แพรว่าเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมไปให้กำลังใจนะคะทางแม่แพรวกันเยอะๆแล้วกันค่ะฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานทางคุณแพรวด้วยแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะคิดถึง เอส พี Series อี พี หนึ่งนะคะเป็น อี พี แรกเลยนะคะอย่าลืมไปติดตามผลงานกันเยอะๆแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะส่วนวันนี้นะคะทางจินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตค่ะเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันนะคะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ